สวัสดีครับผมหนุ่มวุฒินะครับผมมาแล้ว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  รถกระบะนะครับวันนี้มาเบิ่งกระบะดีแม็กนะครับผมกระบะประสบการณ์15 ปีแล้วนะครับท่านใดสนใจกระบะนะครับผม4ประตูมื้อนี้เข้ามาครับเป็นรถเทิร์นนะครับผมเป็นกระบะ D-Max นะครับ 2.5 SLX นะครับผม4ประตูนะครับเป็นกระบะเตี้ยนะครับ4ประตูเตี้ยก็ในส่วนของตัวรถผมเบิ่งแล้วสำรวจแล้วค่อนข้างสวยนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าบ่แพงนะครับถ้าเป็นกระบะตัว D-Max เป็นกระบะตลาดนะครับผมอยู่คู่คนไทยมาโดนแล้วคันนี้นะครับผมรุ่นนี้ ถ้าคันนี้เป็นรถปี 2005 นะครับก็รถ15 ปีเนาะก็สภาพประมาณนี้ก็ถือว่าถนอมนะครับลูกค้าคนเก่าใส่แบบแทบจะบ่มีที่ตินะครับผมลูกค้าโอเคเดี๋ยวลูกค้าลองมาเบิ่งในส่วนของตัวรถนะครับไฟนี่ก็จะเป็นไฟตัวเก่าเนาะมันอาจจะเหลืองแน่เดี๋ยวทางผมคัดให้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับถ้าเป็นบางขั้นบางรุ่นปีเดียวกันเนี่ยบ่เหลือแล้วเด้เนี่ยไฟลองหลอดแตกนะครับบางหลอดแตกแล้วแต่นี่ไฟหน้า4ดวงครบนะครับตัดหมอกคู่หน้าครบสวยแต่ว่ามันเหลืองแน่เท่านั้นแหละครับก็เดี๋ยวทางผม ให้ทางทีมงานบิวเขาคัดให้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับมีโลโก้อีซูซุติดอยู่ข้างหน้าก็ดีไซน์ก็ตามยุคตามสมัยของ Isuzu นะครับผมมันก็ว่ามีอย่างไรก็เป็นรถใช้งาน D-Max สไตล์ของ D-Max กับประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวขยับมาล้อข้างๆเอาเบื้องข้างนี่ล้อนะครับเป็นล้อแม็กที่ว่าลูกค้าเดิมนะครับใส่มาเป็นแม็กขอบทองนะครับเป็นสีทองเนาะตัดกับสีรถ เพิ่นก็แต่งเอาสวยงามนี่แหละครับเจ้าของเก่าเพิ่นก็ออกหัวใจวัยรุ่นนะจังหน่อย <laughs> ก็สิได้ประมาณนี้ครับในส่วนข้างก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างนี้นะครับบ่ได้มีในกระจกในอย่างสีติดอยู่ข้างรถนะครับมีโลโก้ SLX เป็นรุ่นของ รุ่นย่อยของรถนะครับผมเป็นออปชันของรถ D-Max ก็สวยงามครับผมดูภาพรวมมือถือมือจับเป็นตัวโครเมียมนะครับผมเป็นตัวโครเมียมอยู่ มันก็สีไล่แหละตามยุคตาม การใช้งานนะครับแล้วก็มีแถมคิ้วติดมาจากเดิมนะครับผมติดเดิมๆมาจากโรงงานที่ว่าน่าจะตั้งแต่ป้ายแดงมั้งครับเนี่ยเพิ่นติดให้นะครับผม4บานเลยมีคิ้วให้พร้อมนะครับโอเคไหลลงมาเลยครับในส่วนของตัวหลังก็เป็นโครเมียมเนาะอันนี้ บอกแล้ว สิมีในส่วนของรอยอันรอยเดียนนี่ครับเป็นรอยในส่วนของซุ้มล้อเก่าที่ลูกค้าเพิ่นใส่มานะครับเพิ่นแกะออกนะครับมันก็สิมีรอยถลอกเนี่ยแต่ว่าอันนี้บ่ได้เป็นปัจจัยในการขับขี่ครับจังใดก็ ให้ลูกค้าลองพิจารณาเบิ่งก็มีรอยส่ำนี้แหละที่เห็นก็มีห้อยนี่ครับที่ เป็นตำหนินะครับผม โรบาร์นะครับอันนี้ก็ลูกค้าใส่เพิ่มเติมให้สำหรับคนที่นั่งข้างหลังนี่เวลาไปให้ไปหน้าเด็กหน่อยมักจับ แต่ตอนเป็นเด็กหน่อยนี่ก็มัก มากกอนี่แหละครับโนบานี่แหละอันนี้ข้างหลังก็เป็นสติกเกอร์ D-Max นะครับผมเดี๋ยวมาตูท้ายรถในส่วนของท้ายรถนะครับผม ไฟพวกนี้ไฟเลี้ยวถ้าเป็นตั้งอยู่วันนี้บ่ว่ารถอีแตนเอียงทิ่มเข้าไปนี่แตกหมดเลยเด้นี่แต่ว่าคันนี้ยังสวยงามอยู่ครับไฟท้ายสังเกตเบิ่งมีใส่ เอิ้นหยังก็กันชนหลังนะครับผม สิได้ขึ้นลงง่ายๆผู้เฒ่าแถวบ้านนี่ถามหาได้เด้นี่คันบ่มีนี่ <laughs> คันบ่มีนี่จมขนาดนี้นี่บ่มีแนวขึ้นรถว่าซั่นโอ้ในสิกระต้าหมากในสิอันของพลุงพลังนี่มันต้องมีเลยนี่ของนี่มันขาดบ่ได้แต่ว่าคันนี้เพิ่นแถมให้พร้อมนะครับผมลูกค้าเห็นลูกค้ามักนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายกับเปิดปิดง่ายสะดวกนะครับแต่บางทีนี่ บางนี้นี่ขาดแล้วครับใส่เสือกแล้วบางทีนี่ใส่เสือกแล้วปีเดียวกันเนี่ย อันนี้ยังเหลืออยู่นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของกระบะสวยงามครับอันนี้เหลือเบิ่งในส่วนของตัวห้อยสนอกสนิมนี่มันบ่ค่อยมีเด้อบ่มีแกะมีหยังหรอกครับเป็นบ่มีตัดต่อ นี่เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยครับอันนี้ กระบะเอาไปใช้งาน ก็จะมี บอก 2.5 นะครับโอเคมี ABS นะครับไฟข้างนี้ก็สมบูรณ์ครับ บ่ว่าไฟเบรกบ่ว่าไฟถอยนะครับหลอดยังเดิมๆอยู่แต่ว่า มันก็เบิ่งสวยนะครับเพราะว่ามันบ่มีแตกมีห้อยแตกห้อยหยังเลย คือว่าใช้งานค่อนข้างถนอมนะครับโอเคเดี๋ยวข้างด้านนี้ครับเอาเบิ่งสียังสีเดิมนะครับผมพี่น้องลองเบิ่งก็ได้สียังเป็นสีเดิมๆจากโรงงานอยู่บ่ทันได้มีการเก็บสี นะครับ ก็มีห้อยละอันนี้มีห้อยกับปกตินะครับห้อยที่เพิ่นแกะออกเป็นซุ้มล้อที่ผมบอกสีเป็นเบอร์ทั้ง4ล้อนะครับนี่ซุ้มล้อมันมีห้อยถลอกแต่ว่าขัดก็หายครับนี่มันบ่ได้กินลึกปานนั้น แต่ว่าก็มีบางหม่องที่มันลึกแน่ก็บ่แม่นประเด็นหรอกครับนี่ประเด็นก็คือเครื่องมันแน่นบ่เกียร์มันยังใช้งานได้ปกติบ่แล้วก็บอดี้รถมันมีการชนหนักบ่อันนี้ผมจะเน้นย้ำโดยตลอดนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อรถ54นิวัฒน์ 2-3 อย่างมันต้องมีเลยพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะพี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับบางทีเขาขายเกียร์พังเครื่องพัง บอดี้รถส้นหนักมาไอ้บางคนเบิ่งรถบ่เป็นก็ถือต้มถือตัวนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้รถดีๆไปใส่นะครับมีอย่างก็ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องสอบถามได้นะครับพี่น้องข้างนอกก็ภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่น้องเส้น เบิ่งข้างในรถดีกว่าผมว่าแจ๋วเลยครับนี่ สวยงาม ครับผมโอเคพี่น้องเบิ่งภายในครับผม ก็ภายในรถ15 ปีก็จะมี ส้มแน่แต่ว่ากับ บ่ได้ถึงกันหนาเกียรตินะครับผมวิทยุเครื่องเสียง MP3 ใส่ได้ปกตินะครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นมันสามารถเปลี่ยนได้แหละพี่น้องก็บ่ต้องซีเรียสหรอกมูนี้มันเป็นปัจจัยรองๆในการขับขี่นะครับผมแอร์เย็นปกตินะครับผม อุ้ยในส่วนของเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวซูมเลขไมล์พี่น้องมึง โอ้ยตากล้องนี่ก็หัวเป็นนะตากล้องนี่ก็หัวเป็นนะ เลขไมล์นะครับผม 229,152 นะครับผมบอกฮอดหลักร้อยเบิ้ง บอกฮอดหลักร้อยวันนี้ หารเฉลี่ยต่อปีก็ 15,000 กิโลนะครับผมรถกระบะยังแล่นหน่อยแต่ว่ารถกระบะ 15,000 กิโลนี่ถือว่าแล่นหน่อยนะครับปกติก็ที่เห็นก็ 40,000 โลพุ่นเด้อระดับนี้นี่ที่ผมเห็นนี่บัก5-6 แสนกิโลพุ่นเด้อเนี่ยปีเดียวกันเนี่ยถือว่าก็ยังแล่นบ่มีสะดุดอยู่ครับ วิ่งใช้งานดีอยู่โอเคก็ภาพรวมนะครับเป็นเบาะผ้าเนาะเบาะผ้าก็มีสกปรกเนี่ยแต่เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับพวกนี้เดี๋ยวเก็บให้นะครับแล้วก็กล่องก็บ่มีหยังครับก็เป็น พื้นฐานครับเกียร์นี่โอเคครับเกียร์นี่ test แล้วแล้วก็เครื่องแน่นนะครับผม firm อันนี้ confirm จากหนุ่มวุฒิบ่ต้องห่วงเดี๋ยวมี หลังการขายดูแลเป็นอย่างดีพี่น้องครับผมมาหาผมบ่ต้องห่วงครับขายด้วยความจริงใจนะครับ ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานอันนี้ยึดถือคตินี้ครับพี่น้องต้องเข้าใจว่าค้าขายนะครับผมก็เข้าใจพี่น้องพี่น้องก็เข้าใจผมผมก็เห็นพี่น้องได้ใส่รถสวยรถงามรถดีผมก็ดีใจนำนะครับผมใส่ดนๆบ่ต้องกลับมาผมดูมาในฐานะมาซื้อใหม่นะครับพี่น้องมาในส่วนของ มาหาแนะนำคนมาซื้อเพิ่มนะครับพอบ่ได้เข้ามาเอาปัญหามาให้ผมอันนี้ ผมจะมักไปจังสั้นนะครับโอเค ไปเบื้องข้างหลังครับพี่น้องกว้างบ่ข้างหลัง ข้างหลัง ว่าท่านได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้องสกปรกเนี่ยเพราะว่ารถมันหัวแต่เข้ามากก็ให้เบิ่งสภาพโดยรวมประมาณนี้ครับนั่งได้สบายครับเพิ่นก็ออกแบบดีไซน์มาตามยุคตามสมัยของ D-Max นะครับผมล่าสุดนี่ก็ มีตัวใหม่ออกมาอีกแล้วงานมอเตอร์โชว์เนาะแม่นบ่ตากล้องมีงานมอเตอร์โชว์ก็มีตัวใหม่เข้ามาไอ้ตัวนี้ก็ตกรุ่นกันไปอีกแต่ว่าก็บ่ต้องไปตามเพิ่นหลายครับผมซื้อมาใส่งานเนาะเฮาบ่ได้ซื้อมา ไอ้นี่พวกรถกระบะเป็นรถใส่งานบ่ได้ซื้อมาโชว์ผู้ใดแต่ว่าคันลงไฮ่ลงนาคันนี้บ่ต้องห่วงครับสบาย พี่น้องแล่นเข้าไปรถใส่บ่ต้องถนอมครับเพราะว่ามันเป็นรถมือสองแต่ว่ามือสองเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้รถดีรถงามไปใส่นะครับอันนี้เฮาต้องพิจารณาเบิ่งนะครับโอเค ก่อนเฮาสิสรุปนะครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งห้องเครื่องจักหน่อยกันนะครับเพื่อความมั่นใจของพี่น้องเพราะว่ารถมันเก่ารถมันปี15ปีมาแล้วเป็นรถประสบการณ์นะครับถือว่าประสบการณ์สูงคันเนี่ย15ปีมันอยู่มาได้จังไดก็บ่ฮู้15ปีแต่ว่าแล่นน้อยหน่อยพี่น้องเบิ่งจากเลขไมล์แล่นหน่อยอีหลีโครงสร้างเดิมๆสวยงามเลยครับผมแผ่นเพจนี่สำคัญเลยแผ่นเพจนี่ ถ้ามันอยู่ รูปเดิมโครงเดิมนี่สวยงามจังซี่นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องการชนหนัก บ่ต้องกังวลเลยแล้วก็ในส่วนของเครื่องนะครับผมลูกค้าดูแลดีขนาดครับลูกค้าคนเก่านี่เครื่องแน่นอยู่ผมพากันไปลองมึงแล้วครับคันนี้ ขี่ดีครับผมเอาไปใส่งานต่อผมก็สบายใจครับลูกค้าได้รถดีไปใส่ นะครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังไรพี่น้องอยากให้พี่น้องได้รถสวยรถงามไปใส่งานนะครับ ก็ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรถหยังก็รอพี่น้องตามเบิ่งนะครับคันนี้ก็ทวนอีกรอบนึงนะครับผมเป็น D-Max นะครับ4ประตูนะครับ 2.5 SLX นะครับคันนี้ครับปี 2005 นะครับผมสดก็ได้ผ่อนก็ได้ แล้วแต่ใจลูกค้ามักนะครับผมเลขไมล์ 229,000 นะครับผม152 กิโลนะครับบอกฮอดหลักร้อยครับพี่น้อง ห<laughs> ารเฉลี่ยต่อปีอย่างที่ผมบอกครับ 15,000 กิโลต่อปีนะครับโอเค ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ